ลูกเคยเห็นนาฬิกาเปล่า
ใช่
มีเลขหนึ่งถึงเลขอะไรนาฬิกา
สิบสอง
หนึ่งถึงสิบสองใช่เดี๋ยวพอจะให้สลับกันจะบังลูก อ่าเนี่ยพอจะให้อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่อง แปลกมากเดี๋ยวดูดูนะเนี่ยพอไอ้โมเดลเนี่ยพอจะคิดอ่าแถวที่หนึ่งเนี่ย ป๊อป แถวที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรวมกันได้เท่าไหร่
อืม หนึ่ง
สิบสองบวกหนึ่ง อ่ะ
เจ็ดแปดเก้า
อ่ะ
สิบสาม
เออเฮ้ยคิดช้าแท้นี่เลขสิบสามใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะแถวที่สองมาแล้วเนี่ย
มาแล้ว
เลขนี้ ปุ๊บ นี่ เลขเนี่ยแถวที่สองอ่ะตาตาแต่ลูก ได้เท่าไหร่
สิบสาม
ใช่ป่ะสิบเอ็ดบวกสองเท่ากับ สิบสาม อ่ะตาโมเดลตอนนี้แถวที่สามแถวที่สามมาแล้ว เลขสิบกับเลข อันนี้ง่ายเลยสิบกับสามเนี่ยเป็นเท่าไหร่ อ่ะง่ายๆไม่ต้องนับนิ้วสิบกับสามเป็นเท่าไหร่
สิบสาม
เออง่ายๆเท่ากับ
เออสิบสาม
สิบสามอันนี้ยากยากหน่อยเลขแถวต่อไปเลขเก้ากับเลข สี่ อ่ะแถวนี้เท่าไหร่นะแต่เก้ากับสี่
สาม สิบสาม
อ่ะสิบสามเฮ้ย แปลกไหมแปลกไหมเป็นไปได้ไงแถวนี้จะยากหน่อยโมเดลเอาแล้วเตรียมไล่มือ แถวต่อไป เลขแปดกับเลข ห้าเลขแปดกับเลขห้ารวมกันนี่นับนิ้วนับนิ้วนับนิ้ว
สิบสาม
อ่ะเอ้ยสิบสามอีกแล้ว แถวสุดท้ายโหนี้ถ้าเกิดว่าแถวสุดท้ายนี้ได้สิบสามนี้ถือว่า แปลกเลยนะ อ่ะ หกกับเจ็ดนะแต่ หก ลองนับไปสิหก
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อ้าวสิบสามโอ้โหเฮ้ย มันบังเอิญหรือมันเป็นเรื่องเรื่องแปลกไหมทีละแถวแถวทำไมมันเอิญมันเป็นที่สิบสามได้โอ้โหสุดยอดนะ สุดยอดนะโอ้โห